สวัสดีครับมาเปลี่ยนแบตจักรยานไฟฟ้าตรงนี้กันนะครับผมใช้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมสี่สิบแปดโวลต์นะครับ ตัวนู้นลูกละสิบสองโวลต์สี่ลูกก็สี่สิบแปดนะครับแบตลูกเก่านะ พอดีผมไปซื้อเครื่องชาร์จที่ กระแสมันสูงเครื่องชาร์จเดิมมันสี่สิบแปดโวลต์สิบสองแอมป์ ผมไปซื้อสี่สิบแปดโวลต์ยี่สิบแอมป์มาชาร์จนะครับ ไฟชาร์จแรงเกินทำให้ขั้ว ขั้วมันขาดเลยนะครับขั้วขาดขั้วไหม้นะแบตมันยังใช้ได้อยู่นะแต่ขั้วมันเสียแล้วอ่ะไม่เป็นไรแบตมันใกล้จะเสื่อมใกล้ถึงเวลาแล้วทีนี้ผมไปซื้อตัวนี้มานะครับ ตัวนู้นถ้าซื้อใหม่ก็เกือบเกือบ สองพัน ตัวนี้ สองพัน ปลายๆนะครับ เกือบเกือบ สามพัน อ่ะ ห่างกันประมาณพันหนึ่งผมก็ลองตัวนี้ สองพัน กว่าจะเป็นยังไงนะครับดูสเปค มันบอกว่าสี่สิบแปดโวลต์สิบสองแอมป์นะครับ เดี๋ยวดูแบตหนักพอสมควรนะตอนแรกผมนึกว่ามันเบา ก็หนักพอสมควรนะครับนี่ ลองแคปไปแปลดูนะครับ เออ ด้านข้างก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวให้ดูยี่ห้อนะครับ ชึบ โอ้เนี่ยนะครับ ยี่ห้อแบต ผมไม่รู้ว่าไหนข้างบนข้างล่างเลยนะ ผมผมผมตั้งแบบนี้แล้วกันนะ ผมตั้งตามตัว ตัวหนังสืออันนี้ต้องอยู่ด้านบนเนาะ บางคนเขาก็เอาอันนี้ไว้ด้านบนนะผมตั้งแบบนี้ดีกว่าอ่ะ ปึ๊บเดี๋ยวลองวัดโวลต์ดูนะครับว่าได้กี่โวลต์ โอเคนะครับอันนี้เพิ่งแกะจากกล่องเลยได้ห้าสิบเอ็ดโวลต์นะครับใช้โหมด ดี ซี นะ ไฟฟ้ากระแสตรงแนวของเพิ่งมาถึงเลย ตัวนี้เป็นลิเธียมนะครับก็ต้องใช้ที่ชาร์จของลิเธียมสเปคที่ชาร์จ output ออกเท่าไหร่วะ ห้าสิบสี่จุดหกโวลต์ output สองแอมป์นะครับที่เขาแถมมาให้นะครับ อ่าก็ตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีสายแถมให้สองเส้นนะครับทีนี้เดี๋ยวลองไล่สายดูนะครับสายเดิม มันจะมี สายบวกลบเนาะที่ต่อเข้าแบตเดิมนะครับเราก็ตัดออกแล้วก็มีฟิวส์นะครับ ทีนี้เราดูว่าสายมันวิ่งมายังไงนะครับว่าเราต้องใช้ของที่เขาแถมมาให้หรือไม่นะครับ มันก็จะวิ่งขึ้นมานะครับขึ้นมาที่สองเส้นนี้ลองขยับขยับดูนะฮะ สายนี้ไอ้ขึ้นมาสองเส้นนี้ แล้วมันก็จะวิ่ง ออกมาที่เส้นนี้ด้วยนะครับแล้วก็ทะลุออกมาด้านหลัง ด้านหลังนี้เข้ากล่อง control นะครับแดงดำ ส่วน คู่นี้นะครับที่วิ่งมาจากแบตมันจะวิ่งอ้อมมานี่ แล้วมันก็จะเข้าไปที่ปลั๊กเห็นไหมครับ เห็นปลั๊กไหมข้างบนเป็น ดำข้างล่างเป็นแดงนะครับเราก็ลองเอาขั้ว ขั้วตัวนี้มาเทียบ นะครับให้มันอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกัน มันก็จะอยู่ตำแหน่ง ดำแดงเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นแล้วปลั๊ก เราจะใช้ปลั๊กตัวนี้ มาต่อเข้าตัวนี้ แล้วผมจะตัดสายตัวนี้ออกแล้วเอาสายตัวนี้ บัดกรีเข้า สายตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู อันนี้ผมไล่ให้ดูว่า สายตัวนี้ มันวิ่งเข้ามาตรงนี้ แบตจ่ายเข้ากล่องแล้วก็สายชาร์จมันก็จะชาร์จย้อนกลับไปที่แบตเตอรี่นะครับแล้วก็ขั้วปลั๊กมันตรงกันนะครับเผื่อคนอื่นใช้รุ่นอื่นนะครับเราต้องไล่สายนะให้ สายชาร์จเนี่ยมันวิ่งเข้ามาบวกตรงบวกลบตรงลบนะครับ โอเคครับตัดขั้วออกนะครับแล้วก็ บัดกรีเข้ากับสายเดิมนะครับที่ตัดออกจากแบตเดิมนะครับแล้วก็เอาปลั๊กมาเสียบตรงนี้นะครับ ก็แดงตรงแดงดำตรงดำนะครับลอง on switch ดูครับ ลองหมุนคันเร่งครับ speed สามเลย โอเค โอเคใช้งานได้นะครับ นะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ถ้ามีคำถามว่า มันจะมีแบตหลายยี่ห้อที่เป็นลิเธียมเป็นแพ็คๆมาแบบนี้นะครับหลายยี่ห้อหลายหน้าตาบางอันก็เป็นในพลาสติกสีฟ้าหุ้มอยู่นะครับ ถามผมว่าซื้ออันไหนยี่ห้อไหนดีผมบอกเลยนะครับ แบตเตอรี่มันจะวัดดวงนะครับ ต่อให้คนเขาบอกว่าแบบนี้ดีหรือแบบสีฟ้าดีแบบอื่นๆดีมีรุ่นใหม่อะไรมายังไงก็ตามนะครับ ธรรมชาติของแบต ออกจากโรงงานเดียวกันมานะครับ มันจะมีอายุของมันตั้งอยู่เฉยๆมันก็จะเสื่อม ถ้าแบตตัวนี้ออกมาสดๆใหม่ๆเลยเราได้ล็อตใหม่มันก็จะดีถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเราได้ล็อตเก่า เก่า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 หรือบางทีแบบแบตมีปัญหาแล้วเอาไปเคลมไปใช้มาแล้วแล้วก็เอามาเคลมเอามาย้อมเราอย่างเงี้ย คือมันมีหลากหลายรูปแบบเอาสรุปง่ายๆคือ มันตอบไม่ได้ว่าเฮ้ยหน้าตาแบบนี้มันเคยดีเราซื้อซ้ำอีกรอบนึงมันจะดีเหมือนเดิม มันไม่มันมันอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว แบตเนี่ยมันวัดดวงแล้วแต่ล็อต แต่ละล็อตที่ผลิตออกมาคุณภาพก็ไม่เหมือนกัน ล็อตเดียวกัน แบตความสดใหม่ไม่เหมือนกันคุณภาพก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นตอบไม่ได้นะครับว่ารุ่นไหนดีไม่ดี ผมผมจะประสบการณ์คือวัดดวง <laughs> อันนี้ผมก็วัดดวงนะครับ บางคนใช้ปีเดียวสองปีสามปีสี่ปีอันนี้ก็แล้วแต่อีกนะครับ ใช้บ่อยแค่ไหน ครั้งหนึ่งเนี่ยบิดนานแค่ไหนแช่นานแค่ไหนนะครับ และเอาไปชาร์จนะครับใช้เครื่องชาร์จกระแสต่ำสูงยังไงนะครับระยะเวลาการชาร์จเร็วไม่เร็วยังไงก็มีผลต่อแบตหมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ ซื้อที่สบายใจแล้วกันนะครับตอนแรกผมจะซื้อแบบนู้นด้วยตรงนู้นก็อยู่ประมาณสักสองปีบวกลบนะครับ แต่เฮ้ย ไหนๆก็ อยากลองดูอันนี้ถือว่าเป็นคันทดลองแล้วกันนะครับว่าถ้าเป็นแบตลิเธียมเนี่ยจะเป็นยังไงผมทำใจแล้วนะครับอาจจะปีเดียวก็ได้ใครจะรู้หรือไม่ถึงปีก็มีนะครับบางคนแบบเปลี่ยนไม่กี่เดือน แล้วมันเสียแล้วพอไปเจอบางทีอาจจะเจอล็อตเก่าคุณภาพเก่าอย่างเงี้ยนะครับแบตมัน ไม่รู้ล่ะยังไงมานะครับ ก็ วัดดวงกันแล้วกัน <laughs> ช่วยได้ประมาณนี้ครับก็อย่าลืมนะครับปลั๊ก เช็คให้ชัวร์นะครับปลั๊กเดิมกับปลั๊กของใหม่ กับไอ้ที่ชาร์จของใหม่เนี่ยมันขั้วตรงกันไหมถ้าขั้วตรงก็ ตัดสายต่อได้เลยอย่างเงี้ยนะครับก็แค่นี้นะครับง่ายๆ